Maebandiary กับคลิป What I Eat in a Day กลับมาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้จะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัว Home Cooking ทำเมนูอาหารที่ทำทานที่บ้านได้แบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็ว เป็นเมนูที่ค่ะทำทานช่วงนี้ จะมีเมนูอะไรบ้าง ฝากมาติดตามคลิปนี้กันนะคะ เมนูมื้อเช้าของเราในมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ สิ่งที่เราใช้มาทำก็จะมีมะเขือเทศ มีเห็ด แล้วก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วค่ะก็จะผสมไข่ขาวลงไปด้วยนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกไทยดำลงไปนิดหน่อย แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วย พ่นสเปรย์น้ำมันลงไปนะคะ แต่จริงๆนี่แอบคิดว่าพ่นลงไปเยอะอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเห็ดกับมะเขือเทศมาผัดก่อนนะ พอผักเริ่มสุกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะโรยพริกไทยลงไปนิดนึง มันก็จะช่วยเพิ่มความหอม จากนั้นเราก็เอาผักมาพักไว้ในถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำไข่กัน จากนั้นเราก็เทไข่ลงบนกระทะนะคะ นี่แอบรู้สึกว่าไฟแรงนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยเราก็จะเอาผักลงไปนะทุกคน เดี๋ยวค่ะจะเพิ่มสปินัชลงไปด้วย นี่เลยใส่สปินัชเสร็จแล้วเราก็จะเอาพวกมะเขือเทศกับเห็ดที่เราผัดไว้นะคะ มาโรยใส่เพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวจะโรยชีสลงไปด้วย เริ่มมีกลิ่นหอมๆมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไข่อีกด้านหนึ่งขึ้นมาโปะเล็กน้อยนะ นี่เลยทุกคนตามที่คิดไว้ <laughs> เริ่มแบบว่าดูไม่ไหม้นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มือใหม่หัดเข้าครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทานมื้อเช้ากันนะ
อืม มันแบบแอบเหมือนไข่เจียวอ่ะ <laughs> กินได้นะอร่อย
มื้อนี้จะเข้าครัวทำเกี๊ยวอกไก่น้ำนะคะ ก็เป็นเมนูที่รู้สึกว่าแบบช่วงนี้ชอบทานมากๆ ปกติค่ะก็จะปรุงแค่สองอย่างนี้นะทุกคน คือค่ะอาจจะชอบใส่พริกไทยดำเยอะๆด้วย เพราะรู้สึกว่าแบบเวลาที่กินพริกไทยดำออกมากับน้ำซุปอะ มันจะรู้สึกโอ้โหเผ็ดร้อนเข้มข้นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเท่านี้มันอร่อยแล้วจริงๆนะ คือปรุงสองอย่างนี้เลย แผ่นแป้งเกี๊ยวที่ค่ะใช้ก็หาซื้อได้ง่ายตามซูเปอร์เลยนะคะ คือแผ่นแป้งเกี๊ยวอะจริงๆค่ะรู้สึกว่ายี่ห้อนี้มันแอบแบบห่อยากอยู่นะ แต่ว่าก็ค่อยๆทำไปนะคะ ผักที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งแล้วก็แครอท น้ำเดือดแล้วก็จะมาเริ่มลวกเกี๊ยวกันก่อนนะคะ ค่ะก็จะลวกเกี๊ยวไปใช้เวลาไม่นานค่ะทุกคน แล้วก็พอรู้สึกว่าโอเคเกี๊ยวเนื้อไก่เริ่มสุกแล้วก็จะเอามาพักไว้ในถ้วยก่อน และเราก็จะมาทำน้ำซุปค่ะทุกคนค่ะ ก็จะใส่คนอร์ลงไปครึ่งก้อนนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดมากๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะใส่ผักลงไป ใช้เวลาต้มไม่นานก็กะดูว่าผักเริ่มสุกแล้วหรือยังนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำซุปและผักเนี่ยเติมไปในถ้วยนี้เลยที่เราเอาเกี๊ยวมาพักไว้นะ ช่วงนี้เมนูนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ชอบทำทานนะคะ ก็จะรู้สึกว่าบางวันเนี่ยฝนมันตกเฮ้ยอยากจะแบบสดอะไรร้อนๆ แล้วก็มีพริกไทยที่แบบเข้มข้นหน่อยๆ นี่ค่ะ และนี่ก็คือเกี๊ยวน้ำของเรานะคะ ก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเท่านั้นเองจริงๆทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่เออเหยช่วงแบบห่อเกี๊ยวนะคะ จริงๆถ้าใครโปโปหน่อยเนี่ยห่อเกี๊ยวเร็วๆก็อาจจะได้ทานเร็วกว่าแคร์นะคะ นี่เลยก็ชอบมากๆ แค่ชอบนั่งทานไปสักพักอีกครึ่งหนึ่งบางทีค่ะก็จะไปปรุงรสนะ เติมพริกเติมน้ำส้มสายชู มันก็แบบรู้สึกว่ามีความเผ็ดอีกครึ่งนึงนะคะ กินไปก็แซ่บๆเหมือนกัน
อันยองทำข้าวกันค่ะ
มื้อนี้ของเราเกิดอยากจะกินปลาแซลมอนโปเกโบนะคะ และผักที่ค่ะจะทานเพิ่มนะคะ ก็จะมีแครอทค่ะ ก็จะเอามาหั่นสไลด์ฝอยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดหวาน นี่ข้าวโพดหวานก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่เลยคือถั่วนะคะ ถั่วก็คือคุณพระเอาไปเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ <laughs> เวฟด้วยความร้อนเกินไปนะคะ ถั่วก็เลยมีความเหี่ยวๆบ้างบางอัน แล้วก็นี่แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศ แล้วก็จะเป็นพวกผักคอสนะคะ ก็เดี๋ยวมาหั่นๆ แล้วก็เอาไปโปะหน้าข้าวกัน นี่ค่ะ เอาข้าวมาโปะนะคะ ข้าวก็คือเวฟมาแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผักมาเติมนะคะ ก็คือผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวปลาสุกแล้วก็จะเอาปลามาจัดจานไว้นะคะ จะบอกว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายมากๆค่ะทุกคน ประหยัดเวลามากๆนะคะ คือแบบใช้เวลาทำแป๊บเดียวอ่ะ แล้วก็ทำเพลินๆ แล้วก็แป๊บเดียวก็ได้ทานนะคะ Morning นะคะทุกคนเช้านี้ของเราก็จะมาทำ smoothie ปั่นนะคะ
ก็คือ smoothie ปั่นนะคะ ก็จะมีอะโวคาโด มีผัก kale แล้วก็มีแครอทแล้วก็มี spinach
smoothie ปั่นก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ค่ะชอบทำทานตอนเช้านะคะ มันก็เป็นเมนูที่แบบง่ายๆรวดเร็วมากๆค่ะทุกคน บางทีค่ะก็จะไม่ได้แบบเลือกอะไรมากนะ ก็มีอะไรอยู่ในตู้เย็นที่คิดว่าเราเอามาปั่นทานได้ก็จะหยิบมานะคะ สีของ smoothie ปั่นนะคะ มันก็กลายเป็นสีนี้แล้วค่ะทุกคน จริงๆคาดหวังไว้ว่ามันน่าจะเป็นสีสันพาสเทลสวยๆแบบที่คนอื่นเขาชอบดื่มกันนะ แต่ว่าของเรามันชอบออกมาสีแบบนี้ตลอดเลย
อุ๊ย ตายแล้วตายแล้ว เกิดคำนี้หลุด
สำหรับรสชาตินะคะ เอาจริงๆมันก็ อืม มันแล้วแต่คนชอบอะ แต่ถ้าสำหรับแคร์มันก็ไม่ได้อร่อย
คือมันไม่ได้อร่อยหรอก เพราะว่าเราใส่ทุกอย่างรวมกันเลย มันไม่ได้เป็นสูตรแบบ smoothie สตรอเบอรี่กล้วยหรืออะไรเงี้ย อันนี้มันใส่ทั้งแบบเบอร์รี่ แล้วก็ไม่มีกล้วย มีอะโวคาโด แล้วก็ใส่ผักเคลใส่ spinach ลงไป แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นผัก มันก็จะมีรสชาติแบบผักๆอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าเราเองอ่ะค่อนข้างจะชอบดื่ม smoothie แบบที่ใส่ทุกอย่างที่เราบางทีก็ไม่ได้อยากจะกินเป็นมื้ออาหารอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบเออเราไปดูแล้วว่าอันนี้แหละมันมีประโยชน์อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบเอามาปั่นเป็น smoothie อย่างนั้นมันก็ดื่มๆไปแล้วมันก็เข้าท้องได้ง่ายรวดเร็วนะคะ ถึงเวลาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ง่ายๆอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะทำเป็นข้าวหน้าปลาซาบะนะคะ นี่ได้ปลาซาบะมาจากซุปเปอร์ฟูจินะคะ คือแบบตัวใหญ่มาก
เอาปลาซาบะมาบั้งก่อนนะคะ นี่มีดไม่ค่อยคมค่ะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าแบบหั่นไปด้วยความยากลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลาซาบะค่ะจะเอาเข้ามาทอดแค่ สิบห้า นาทีนะ คือค่ะรู้สึกว่าโอเคเท่านี้กับไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็จะได้ปลาซาบะที่ค่อนข้างจะสุกแล้วก็กรอบๆนิดนึงนะคะ หั่นผักสามอย่างเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีแครอท มีฟักทอง แล้วก็จะมีเห็ด เดี๋ยวจะเอาเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟนะทุกคน แล้วก็สักพักผักก็จะสุกแล้วก็พร้อมทาน ปลาซาบะสุกแล้วครับผม แล้วก็ผักก็สุกแล้วนะคะ ผักอะเอาเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียว คือประมาณแบบ สาม นาทีก็ได้หรือจะ ห้า นาทีก็ได้นะ คือต้มใส่น้ำมันก็พร้อมทานแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทานคู่กับข้าวสวย
ง่ายมาก กับข้าวสวยนะคะ
ไปจ้า วันนี้มันร้อนมากเลยค่ะทุกคน
สำหรับมื้อหลักในวันนี้เราจะทำสันในไก่น้ำกระทะนะคะ แล้วก็จะทานคู่กับผักต่างๆเตรียมผักเสร็จแล้วก็จะมาตั้งกระทะแล้วก็จะพ่นสเปรย์น้ำมันลงไปนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสันในมานาบๆนะทุกคน อกไก่ลงไปแล้วค่ะจะตามด้วยโรสแมรี่นะคะ แล้วก็จะเอาผักลงไปนาบด้วยค่ะทุกคน นี่ก็จะมีข้าวโพดอ่อน แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยแครอทนะคะผมมาหั่นกระเทียมแล้วก็มาหั่นพริกไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปผสมกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ทานวันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคอนจ้านี่เลยข้าวสวยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โรยงาดำลงไปเล็กน้อย โอ้ย งาดำตกค่ะทุกคน โอ้ย งาดำเยอะมากเลย นี่ค่ะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาทานอาหารของเราแล้วจ้า
Morning ค่ะทุกคนเช้านี้ที่สดใสรอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำมื้อเช้ากัน มื้อเช้าของแครวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ จะเป็นโยเกิร์ต bowl ค่ะ
เอาโยเกิร์ตมาใส่ถ้วยจ้า เสร็จแล้วเราก็โรยผงมัทฉะลงไปนะคะ ก็พยายามคนให้มันละเอียดค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ละเอียดอะเออ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่เราก็ตั้งใจว่าจะทานเป็น bowl โยเกิร์ตมัทฉะนะ ท็อปปิ้งของเราในวันนี้ก็จะเป็น frozen strawberry นะคะ เราก็จะมีกล้วยหอมหนึ่งลูก แล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่ด้วย
อุ้ย
ขอตัวมาทานก่อนนะคะ นี่รู้สึกว่ามันก็อร่อยนะ โยเกิร์ตเราผสมกับผงมัทฉะที่เรามีอยู่ มันก็จะมีความรู้สึกว่าได้กลิ่นมัทฉะขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเบอร์รี่มันเปรี้ยวมากเลยค่ะทุกคน ก็พยายามทานไปนะคะ
เมนูวันนี้จะเป็นเมนูข้าวผัดปลาแซลมอนนะคะ
เริ่มจากการหั่นกระเทียมก่อนนะคะ นี่เลยก็หั่นหั่นซอยๆไปนะคะ แล้วจากนั้นก็จะมาหั่นผักเตรียมไปนะคะ ผักที่ใช้ก็จะเป็นแครอท แล้วก็จะมีกะหล่ำปี แล้วก็จะมีมะเขือเทศ ปลาแซลมอนค่ะก็จะเอาหนังออกนะคะ แล้วก็จะหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบลูกเต๋า หลังจากเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็เริ่มมาผัดข้าวผัดกันนะคะ เราก็จะเอากระเทียมมาเริ่มเจียวๆให้มันมีกลิ่นหอมๆก่อนค่ะทุกคน หลังจากกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เราก็จะเอามะเขือเทศแล้วก็แครอทลงมาผัดต่อนะคะ แล้วก็ผัดวนไปเรื่อยๆก่อนค่ะทุกคน และหลังจากนั้นเราก็เอาปลาแซลมอนมาผัดนะคะ ปลาแซลมอนใช้เวลาผัดแป๊บเดียวเพราะว่ามันสุกง่ายมาก หลังจากนั้นเราก็มาตีไข่ใส่ลงไปสองฟอง และหลังจากนั้นก็เอากะหล่ำปีลงไปผัดนะคะ พอผักเริ่มสุกแล้วค่ะก็จะเอาซีอิ๊วขาวลงไปปรุงรสนะคะ นี่เราก็ผัดข้าวต่อไปเลยจ้า ข้าวที่ค่ะใช้ก็จะเป็นข้าวที่หุงมาค้างคืนไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ คือรู้สึกว่าใช้ข้าวแบบนี้เวลาเอามาผัดข้าวอ่ะมันจะมีความแบบร่วนๆแห้งๆกว่า แต่จริงๆถ้ามันจะร่วนๆแล้วก็หอมๆมันทุกคนมันต้องเป็นเตาแก๊สนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราอ่ะเราก็ถนัดใช้เตาไฟฟ้าก็ใช้นี้ไปก็ได้
มื้อนี้จะทำสเต็กเนื้อนะคะ
Side dish ของเราก็จะเป็นเห็ดแล้วก็แครอทนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปผัดๆให้มันมีรสชาตินะทุกคน แล้วก็เตรียมมาทานคู่กับเนื้อ มาลองหั่นเนื้อกันนะคะ นี่รู้สึกว่าเหมือนจะแดงกว่าที่เราคิดไว้เลย แต่ว่าไม่เป็นไร คือมือนี้ก็เป็นเนื้อแบบนี้ได้นะคะ เสร็จเราก็เอาเนื้อมาจัดใส่จานนะคะ นี่เราก็จะทานคู่กับเกลือด้วยครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิปเข้าครัวของแคร์คลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียหรือว่าชื่นชอบเมนูไหนที่แคร์ทำในคลิปนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกับแคร์ได้นะ ไว้คลิปนี้แคร์ไปแล้ว บ๊ายบาย